โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกมมันเป็นเทเลทับบี้มันควรจะน่ารักดิวะเอ้ยทำไมมันน่ากลัวจังวะโอ้ยไอ้เหี้ยเสียงเราปีโคตรดังโอ้ยเสียงอะไรวะนะเฮ้ยโอ้นี่เล่นคนเดียวเฮ้ยขอเบาเสียงหน่อยหูจะระเบิดเฮ้ยมีตอนเช้าด้วยเหรออุ้ยไอ้เหี้ยล็อบบี้ยังหลอนกูเล่นตอนเช้าก่อนละกันกลางคืนกูว่าเดี๋ยวหัวใจวายเฮ้ยมันควรจะน่ารักสิว่าเกมโอ้โอ้โหกราฟิกไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เอช ดี โอ้ยเหี้ยเฮ้ยโอ้โหวิ่งโคตรไวเฮ้ยความเร็วอะไรกันแล้วกูต้องไปไหนเนี่ยเฮ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์ภาพมันกากไอ้เหี้ยแต่มันน่ากลัวเว้ยเฮ้ยแล้วกูต้องไปไหนเนี่ยประเด็นคือกูยังไม่เคยเห็นผีเฮ้ยมีภูเขาด้วยเหรอปีนปีนไอสัตว์ปีนเขาหนีผีเฮ้ยเหี้ยกูไหลเออขึ้นได้ปะวะเออปีนได้โอ้ยเหี้ยผีทำอะไรกูไม่ได้งั้นน่ะเออเหม็นน่ากลัวเลยอ่ากูไหลกูไหลอ่ากูไหลช่างแม่งแล้วกูต้องไปไหนเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีคนอยู่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ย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 ทางบิวจังวะอุ้ยมีต้นไม้ด้วยว้าวเยี่ยมเลยเฮ้ยต้นไม้เหมือนมุดได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมุดต้นไม้ได้เหรอเฮ้ยย่อเอ้ยไม่น่าสนใจว่าเกมโอ้ยโอ้ยอ่ะแล้วกูต้องไปไหนเนี่ยแล้วกูต้องไปไหนมาเดินไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮียพ่อมึงตายไอ้สัตว์โอ้ยกูตกใจหมดไอ้เฮียโอ้ยโอ้ยอุ้ยยี่เสียงมันไล่กูไม่เสียงยังหลอนเลยตัวอะไรวะโอ้ยเฮียหน้าอย่างเฮียอู้อู้ทำไมกูต้องมาเล่นเกมเฮียนี่ด้วยโอ้ยไอ้สัตว์เทเลทับบี้พ่อมึงหน้าอย่างงี้เหรออุ้ยเหี้ยเสียงโคตรหลอนไอ้สัตว์เสียงยังหลอนเสียงโคตรหลอนกูหนีกันไปยังวะเฮ้ยไปแล้ว ไม่มีละไอสัตว์โคตรเหี้ยหน้าอย่างเหี้ยทำไมกูต้องมาเล่นเกมเหี้ยนี่ด้วยเนี่ยมันมันให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ยเสียงโคตรหลอนนี่เหี้ยหน้าอย่างเหี้ยเลยโอ้ยเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์โอ้โหพ่อมึงตายจะสแกร์ภาพปิดหน้าไอ้เหี้ยไอ้ไม่ใช่ภาพติดจอไอ้คุยตกใจหมดเหี้ยเฮ้ยได้เข่าที่เดิมไม่ไหวเหี้ยอ๋อไอ้สัตว์เอาไอ้เหี้ยกูกลับมาหามันดิเงี้ยไอ้เหี้ยโอ้ย jump scare โคตรเหี้ยเลยเหี้ยภาพติดจอไอ้สัตว์ไอ้นั่นก็ว่าหน้าเหี้ยพอแล้วนะ เหี้ยกว่าอีกเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันต้องน่ารักดิว่าเกมอ่ะนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วกูต้องไปไหนเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะคัสตาร์ดเหรออ๋อมันให้เก็บคัสตาร์ดแล้วมึงเอาคัสตาร์ดมาไว้ในป่าทำเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วกูต้องไปไหนแล้วหันหน้าจอโคตรยากนะประเด็นไอ้เหี้ยแม่งใช้อนาล็อกหันโอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยเจอแต่เขาเฮ้ยมันหายไปไหนโอ้ยเหี้ยพ่อมึงตายไอ้สัตว์เอ้ยแปะหน้าอีกแล้วเหี้ยกูตกใจหมดเฮ้ยทำไมทางมันเปลี่ยวจังวะเฮ้ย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 เสียงมันตัวเหี้ยวิ่งตามเลยเฮ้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 ยโอ้ยสัตว์เสียงกูวิ่งเองไอ้สัตว์ตกใจหมดแล้วกูต้องไปไหนเนี่ยอ๋อกูต้องหาคัสตาร์ดไม่ใช่เหรอวะลืมลืมลืมโอ้ยไอ้เหี้ยกูหลอนโปสเตอร์ไอ้เหี้ยกูไม่กลัวผีกูหลอนโปสเตอร์ไอ้มันแปะเลยโคตรเหี้ยเลยอะต้นไม้เหี้ยนี้เป็นเหี้ยกูอยู่ในเขาวงกตมันมันวนที่เดิมวะเฮ้ยอ่ะต้นไม้ต้นเดิมอีกแล้วเฮ้ยโอ้เฮ้ยทีนี้หันทางใหม่วะซาวมึงโคตรเหี้ยแล้วกูกลับมาที่ไอ้สัตว์กูปีนเขาก็ได้วะอือเดี๋ยวกูหลบก่อนกูอยู่ไหนเนี่ยอ้าวอ้าวขึ้นไปดีกว่าเฮ้ยกูต้องไปไหนเนี่ยเฮ้ยขึ้นต้นไม้ได้ปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขึ้นดีกว่าวะไอ้สัตว์เผื่อผีมันขึ้นมาได้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรทีเนี้ยกูว่าสักพักมันต้องเจอโปสเตอร์ไอ้เหี้ยผีไม่โผล่อะเฮ้ยโอ้ยพ่อมึงตายไอ้สัตว์อุ้ยหืมยังอุ้ยเสียงโคตรใกล้อุ้ยหืมเสียงโคตรใกล้เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ขตาดไอ้เหี้ยเก็บก่อนเก็บดิเก็บดิเก็บ อู้ อู้เก็บก่อนเก็บเก็บ มึงไม่เก็บเลยไอ้เหี้ย อุ้ยอู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เก็บคาตาเก็บคาตาเก็บคาตาเก็บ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 มึงไม่เก็บเลยไอ้เหี้ยเดินไปหาพ่อมึง อุ้ยฮูอู้อู้อู้ ไอสัตว์เสียงยังดังไอ้เหี้ย อุ้ยพ่อมึงตายแปะหน้าอีกแล้วไอ้ยสวยเก็บไรไอ้เหี้ย พ่อมึงตายไอ้เหี้ยขยันแปะหน้าจอกูจังไอ้สัตว์ คุย ไอ้สัตว์โรคหัวใจจะแดก เฮ้ยมีหินด้วยวะเฮ้ยกูปีนหินหนีได้ปะวะ อุ้ย เหี้ยหัวใจแทบวายสัตว์เกมเหี้ยไอ้สัตว์กูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไปหาที่ไหนวะเนี่ยได้มาสองอันแล้วนะคุณผู้ชม มันยังขาดอีกแปดอัน มันมีให้เราเก็บสิบอันนะแต่คือ กูอยู่ไหนก่อน เฮ้ยทำไมมันโล่งๆวะ เฮ้ย มันจะเล่นกูหรือเปล่าเนี่ยมันจะเซ็ตหยอสู้ตอกูป่ะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เอ้า เอ้าเจอเขาอีกแล้ว เฮ้ยเขา เขามันเยอะจังวะ โอ้แล้วหันหน้าจอโคตรยากอะโอ้แล้ววิ่งมาหาเขาทำไมเนี่ย เฮ้ยเหี้ยมันอยู่แถวนี้แน่เลยเหี้ย เมื่อกี้กูเจอตัวอะไรวะมันผูกคอตายสีแดง โอ้ยแล้วกูทำไมต้องมาเลาะเขาด้วยเนี่ย อู้ อู้ไอ้เหี้ยขยันเจอจริงๆไอ้สัตว์กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้เหี้ย โอ้ยเสียงแม่งยังดังเลยโอ้ยมึง หิวข้าวหรือไง รันไอ้เหี้ยเออไอ้สัตว์สเต็ป Free Fire แล้วไอ้เหี้ยกระโดดวิ่งไอ้สัตว์มาไอ้สัตว์ อืม เหี้ยเกมแม่งไอ้เหี้ยแม่งปกแม่งทำมาหลอกคนเล่นชิบหายเลยเว้ย ไอ้เหี้ยปกกูเข้าใจนะมันเป็นเกมผีเว้ยแต่ไอ้สัตว์กูไม่คิดมันจะน่ากลัวขนาดนี้เว้ย ไอ้เหี้ย jump scare แม่งอย่างเหี้ยโปะหน้าเลยไอ้สัตว์ แต่ถ้ากูวิ่งไปเจอมันโปะหน้าพอดีกูตายห่าดิ โอ้ยต้นไม้เหี้ยนี่อีกแล้วเว้ยคาตาดเอ้ย สวยน้อง ไอ้สัตว์ได้เจ็ดอันแล้วคนดู เดี๋ยวต้องหาอีกเจ็ดอันนะเดี๋ยวต้องหาอีกเจ็ดอัน โอ้ยโอ้ย ดีนะไอ้เหี้ยผีมีตัวเดียวอะ ถ้ามีห้าตัวร่วงมานานแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาเอาเอาทะเลทรายวะเฮ้ย แม่งเปลี่ยนที่ว่ะ เฮ้ยอะไรอะ เอาน้ำทะเลเหรอ เอ้ามีทะเลด้วยเหรอวะ ฮัลโหลมันโล่งว่ะเหี้ยกูกลัวว่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยสุดแมป โอ้ยไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งไปทางไหนกันแน่เนี่ย แล้วทางแม่งมองไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ คุยกูตกใจหมดไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยกูกำลังดูเลยเหี้ย โอ้ย เอาเป็นว่าพอก่อนสำหรับเกมไอ้เหี้ยเนี่ย อื้อหือยังเหี้ยเลย คือโคตรเหี้ย คือถ้ากูจะ cast เกมเนี้ยกูก็คงต้องมากับเพื่อนแล้วแหละนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีเหี้ยมาก แต่กูขอบอกว่ากูจะไม่เล่นเกมเหี้ยนี่คนเดียวอีก ไอ้เหี้ยหัวใจแทบวาย ไอ้เหี้ยอื้อหือยังเหี้ยเลย เออสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ก่อนจะดูก่อนจะไปคลิปอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลัง